สวัสดีครับ พบกับเกมกด Pretty Cure หรือ P Cure กันนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมจะมีทั้งหมด 2 เวอร์ชันให้ดูกันนะครับ เวอร์ชันแรกจะเป็นเวอร์ชัน Splash Star อันที่ 2 จะเป็น Max Heart นะครับผม ซึ่งตัว Splash Star เนี่ยเป็นภาคหลังจาก Max Heart นะ ก็จะมีตัวของ งานกล่องด้วยนะครับ แต่ตัวนั้นไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่าแต่ละตัวมีลูกเล่นอะไรกันบ้างนะครับผม ไปชมกันเลย แกะกล่องออกมาก็จะมีตัวเกมกับคู่มือนะครับผม ซึ่งงานกล่องก็จะมีคู่มือด้วย งานตัวไม่มีงานกล่องไม่มีคู่มือนะครับ แต่ว่ารายละเอียดของเกมนะครับผมก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องมินิเกมนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวตัวงานกล่องก่อนแล้วกันนะครับผมตัว Splash Star ก่อน แต่ว่าในเนื้อเรื่องจริงๆอ่ะ ตัว Splash Star เนี่ยมาทีหลังนะ แต่ว่าเรารีวิวงานกล่องก่อนดีกว่านะครับผมโอเคครับ ตัวรายละเอียดก็จะมีใส่ฐานตรงนี้เนาะแล้วมีปุ่มรีเซ็ตนะครับผมแล้วก็ปุ่มเกมจะมีแค่นี้เองนะครับผมคอนเซ็ปต์ของเกมนี้มันเจ๋งตรงนี้ฮะคือไอตัวจอเนี่ยครับมันจะเป็นกระจกครับ เวลาเปิด on off เนี่ยภาพที่ออกมาจากจอแสดงผลมันจะเห็นผ่านกระจกตัวนี้นะครับผม เราสามารถเลือกโหมดได้2โหมดนะ1กับ2นี่นะครับซึ่งคะแนนสูงสุดอยู่ที่ 10,000 คะแนนซึ่งผมทำไว้ maximum แล้ว เดี๋ยวเราจะซูมให้ทุกคนเห็นดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่ฮะ ซูมแบบนี้นะครับแล้วเล่นนะครับ จะเห็นว่าจอมันจะต้องมองผ่านกล้องไม่ใช่มองผ่านกล้องมองผ่านกระจกนิดนึงนะครับก็วิธีการเล่นก็กดเลือกโหมดก่อนโหมด1หรือโหมด2แล้วกดสตาร์ทเข้าไปครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดแรกนะครับผม นี่ฮะ เป็นการโจมป้องกันอาวุธต่อศัตรูนะครับยิงกระสุนใส่นะครับ ใช้ปุ่ม A หรือ B ยิงก็ได้นะครับผม มันจะเป็นเลเวลไปนะครับผมซึ่งเลเวลแรกก็จะง่ายครับศัตรูกระสุนก็จะมาค่อนข้างช้านะครับผม พอจบ stage เนี่ยมันจะมีคะแนนโบนัสนะครับ ตัวเกมไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะตรงนี้ก็ง่ายๆครับคือจะบอกว่าเกมของ Precure เนี้ยมันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายเหมาะกับทุกเพศทุกวัย เนี่ยผ่านด่านแล้วครับ แล้วก็จะมี bonus stage นะครับผม นี่แล้วให้กดรัวๆทำลายได้ก็จะผ่านด่าน ก็จะได้โบนัส300คะแนนนะครับประมาณนี้นะครับเราจะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งคะแนนถึง 10,000 คะแนนก็ประมาณ10ด่าน11ด่านนะครับก็จะจบด่านได้ ก็เล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคเราไปดูเกม2ดีกว่าปิดแล้วเปิดใหม่ครับ เกม2ครับนี่มา เกม2จะเป็นครึ่งล่างจะเห็นว่าเกมเขาแบ่งเป็นครึ่งบนครึ่งล่างครับ จะมีจังหวะนะฮะ5ครั้ง แล้วถ้าขึ้นว่า Flappy นะครับผมให้เรากดปุ่ม A นะครับ ถ้าขึ้น Happy ให้กดปุ่ม B เงี้ยผิดถ้าขึ้นว่า Stop ห้ามทำอะไรนะครับผม คือจะมีทั้งหมด3อันคือ Flappy Happy Stop นะครับผม ถ้ากดได้ก็จะ100คะแนน ครบ10อัน10ด่านนะครับ ก็จะ 1,000 ก็คือ1เลเวลนะครับ นี่ แค่นี้ฮะเกม แต่หลังๆจะเร็วมากครับ เร็วแบบนรกแตกมากครับ คือแรกๆอ่ะมันเป็นเกมฝึกสมาธิเบื้องต้นนะ แต่หลังๆนี่คือแบบซูเปอร์ฝึกสมาธิเลยคือโคตรยาก ไม่สามารถที่จะแบบคุยเล่นได้เลยครับ ยากมากๆนะครับผม กว่าผมจะได้10,000คะแนนนี่ก็เลือดตาแทบกระเด็นนะฮะ ยากมาก เกมก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราเล่น1เลเวลให้ดูเนาะ แล้วมันจะค่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ เร็วแบบว่า ไอ้จังหวะไอ้จึ๊กๆ5ครั้งเนี่ย มันจะแบบตึกๆๆๆๆรัวๆเลยครับ โหดมาก อันนี้คือง่ายฮะ ถ้าเรากดช้าก็แพ้เหมือนกันนะ คือกดผิดกับกดช้าก็ไม่ได้ หลังๆมันกดแบบแค่ 0.5 วิอ่ะ แบบไม่ถึงวิอ่ะ ไม่ถึงวิให้เราตัดสินใจอ่ะ คือแบบเห็นปุ๊บตัดสินใจปั๊บได้เลยนะ ถ้าพลาดคือแพ้เลยนะครับผม ซึ่งค่อนข้างยากมาก นะครับ ครบ1,100แล้ว ก็จะครบด่าน stage หนึ่ง เย่ ก็ไปต่อไปแค่นี้ครับ คราวนี้ ตัวของอันนี้ครับ เดี๋ยวผมซูมออกนิดนึงนะ ในคู่มือครับผม เพราะเราเห็นคู่มือไง เราก็เลยเอะใจขึ้นมาครับ คู่มือเนี่ยเขาจะบอกวิธีเล่นเนอะ แล้วเขาจะมีตรงนี้บอกไว้ฮะ stage 1เล่นยังไง stage 2เล่นยังไงนะครับ โหมด2เนี่ยมีโหมดนี้ฮะ นี่ มีคำว่าโหมดพิเศษนะครับ PQ Action Game นะครับผม มีคำแนะนำบอกว่า เฮ้ย มันมีโหมดที่ขึ้น1และ2ด้วยนะ โดยวิธีการกดก็คือไปที่โหมด1 และกด A จำนวนกี่ครั้งก็ไม่รู้นะครับ และกด Start จะเข้าโหมดที่มันขึ้นแสดง1ถึง2คือเกมแบบ Hard Mode นะครับผม ซึ่งผมเนี่ยก็ อยากรู้ไง ผมก็เลยแบบไปลองศึกษามาเพิ่มเติมว่า เฮ้ยทำยังไงดี ผมก็เลยลองมั่วๆดูครับ เดี๋ยวเราไปเปิดเกมอีกทีนึงนะครับ อันนี้เราไปที่โหมด1นะ แล้วกด A นะครับ 7 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วกดครับ นี่ มันจะขึ้นเป็น2อันฮะ แสดงว่าเป็น Hard Mode นะครับผม คือมันจะเล่นเกมโหมด1แหละ แต่เป็นแบบ โคตรยากนะครับ มาดูกันฮะ กระสุนจะมาแบบนี่แค่ด่าน1นะ คือกระสุนมามืดฟ้ามัวดินมากครับ เราจะแบบว่าเล่นแบบชิวๆแบบตะเกียกระสุนค่อยๆลอยมาไม่ได้แล้ว ด้านระด่านหลังๆครับแบบ โอ้โห มาแบบกดจนเมื่อยนิ้วอ่ะ คือยากมาก ส่วนคะแนนจะเท่าเดิมนะ คือถึงตามเป้าหมายก็จบนะครับ เพราะฉะนั้นเกมมันจะเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับ ส่วนตัวโบนัสเนี่ย กดยากกว่าเดิม คือไม่ได้กดครั้งเดียวพังแล้วเนี่ย ผมกดรัวมากจะผ่านได้นะครับ ก็จะยากขึ้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบเกมของ ภาค Splash Star นะครับผม ซึ่งผมว่า2มินิเกมนี้ก็ตัวหนึ่งฝึกสติ ตัวหนึ่งฝึก action game คือจังหวะค่อนข้างเยอะนะครับผม ค่อนข้างออกแบบมาได้น่าสนใจนะครับ อยากเล่นอีด่าน2ให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ มา จะให้เห็นว่ามันเร็วขึ้นขนาดไหนนะครับ แต่ไม่ได้เห็นมากหรอกแต่เห็นจริงอะคือด่าน7ด่าน8นะฮะคือแบบโอ้โหมาขนาดนี้ ถามจริงขนาดผมเป็นเกมเมอร์นะยังรู้สึกว่ายากเลยครับถ้าเป็นเด็กๆเล่นก็คือแบบ โอ้ my god ให้ใครเล่นคะอะไรเงี้ยนะครับผม แต่ก็ฝึกสมองฝึกทักษะการเล่นการบังคับได้ดีครับ คือยากจริงแหละแต่ก็สนุกฮะสำหรับเกมเมอร์ก็เล่นโหมด hard แล้วก็ท้าทายครับ อันนี้ก็เริ่มทำลายไม่ทันแล้วมั้ย แทบจะกดยากมากที่กระดานไอเวอร์ชันแรกปกติเนี่ยคือ easy มากครับอันนี้คือยากแล้ว เกมก็ประมาณนี้ฮะเล่นจริงไม่นานนะเล่นจบประมาณสัก10 นาทีก็จบแล้วแต่ก็ค่อนข้างยากอย่างที่ผมบอกว่าทักษะต้องใช้เยอะขึ้นนะครับผมโอเคเราไปดูตัวอีกภาคหนึ่งดีกว่าอีกภาคหนึ่งนะครับผมมานี่ภาคนี้นะครับผมมา ก็เดี๋ยวไปซูมกันเหมือนเดิมครับปึ๊บเปิดมานะครับผมปึ๊บก็จะมี โหมดนะครับให้เลือกนะครับ2โหมด นี่2โหมดนี้นะครับผมซึ่งผมทำ10,000 คะแนนไปได้แล้วก็เดี๋ยวเราเล่นโหมดแรกให้ดูกันนะครับ วิธีการเล่นเกมนี้ก็ไม่มีอะไรฮะก็จะเป็นการ กดหัวใจให้โดนตามตำแหน่งที่ระบุไว้นะครับเนี่ย แค่นั้นนะครับ ถ้าได้ตัวนี้มาให้กดรัวครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าเรากดช้าเราก็จะเสียพลังหัวใจไปนะครับผม เดี๋ยวผมกดช้าให้ดูฮะ เนี่ยฮะพลังชีวิตก็จะลดลงครับผม แล้วก็ reset ใหม่ คะแนนถึงจุดหนึ่งก็จะเข้า bonus point นะครับคือถ้าไอ้ภาคแรกกล่องนั้นนะครับมันจะมี bonus point แค่เกมเดียว คือเกมตัว action ใช่ไหมที่มีแบบยิงพลังกระสุนรัวๆเนาะส่วนอันเนี้ยจะไม่มีจะเป็น bonus point ด้วยนะครับเดี๋ยวดูฮะเข้า bonus point แล้วครับ เราต้องกดให้ได้หัวใจตรงกลางนะฮะนี่เลยมานิดนึงครับ ไม่พอดี ก็จากการสับประหลาดนะครับผมก็จะได้ point พิเศษมา ถ้าเกิดเราได้เต็มจะได้300คะแนนนะฮะเดี๋ยวเราเล่นอีกทีนึงเนาะลองทดสอบอีกทีนึง เกมก็เหมือนกันนะเล่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง10,000คะแนนก็จะพบฉากจบนะครับผมแต่ฉากจบเกมนี้ก็ไม่มีอะไรฮะก็ แค่ภาพมันสวยขึ้นนิดนึง sound ดนตรีหรืออะไรพวกนี้รายละเอียดสวยขึ้นนิดนึงเท่านั้นเองครับ ก็เกมก็บังคับที่ทางขึ้นลงธรรมดานะไม่มีอะไรนะครับ รัวรัวรัวฮะรัว เย่ เกมเล่นง่ายๆครับ ก็ฝึกสติสมาธินะการกดจังหวะง่ายๆ คือภาคที่แล้วจะค่อนข้างยากกว่านิดนึงในเรื่องของการฟังเสียงด้วย อันนี้จะเอาให้ได้ฮะ โอ้ย เร็วไปนิดนึง พลาดอีกแล้ว เดี๋ยวขออีกที ขออีกที ขออีกที ทำไมตานี้กดพลาดติดกันเลยวะ เอาใหม่ เอาใหม่มา คือตอนไม่ได้อัดวิดีโออะ ลงหัวใจทุกครั้งเลย แต่พออัดวิดีโอกดไม่ติดเลย ฮามาก การ์ตูนพิเคียวนี่ พีเคียวนี่ หรือว่า Pretty Cure นี่ก็ น่าจะประมาณปี 47 ได้นะ คือนานมากแล้วครับ ถ้าเทียบปีตอนนี้ปี 66 ใช่ไหม ก็ประมาณสักเท่าไหร่ 16 ปีแล้วเนาะ โอ้โห นานเหมือนกันนะเนี่ย การ์ตูนเรื่องนี้ แต่อย่าเรียกว่านานก็ได้ครับ เพราะว่ามันมีออกภาคต่อมาเรื่อยๆครับ เรียกว่าจักรวาลสาวน้อยเวทมนต์อันนี้ก็ค่อนข้างเดินทางมายาวไกลพอสมควรนะ ตัวละครก็เยอะมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ เรียกว่าแฟรนไชส์เป็นแฟรนไชส์ที่สนุกแหละ ก็เลยไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ ผมจะกดไม่ได้จริงเหรอ ตั้งใจกดแล้วมา เอ๊ะพอดีแล้ว โอ้โห ก็จะได้ นี่ฮะ มันกระสุนมันจะดูแม็กซิมัมกว่าครับ แค่นั้นแหละครับ แล้วก็ได้300คะแนนฮะ เย่ แค่นี้ครับ แล้วก็ได้ฮิวด้วยนะตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกมที่2กันดีกว่า เกมที่2ครับ เกมที่2เนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายๆเกมภาคนู้น แต่ว่าเป็นเรื่องแอคชั่นแต่คนละแบบนะครับผม นี่ฮะ จะมี2ตัวนี้ครับผม วิ่งรับหัวใจกันนะครับ แค่นี้ครับ ถ้ารับผ้านะครับผม เดี๋ยวรับผ้าให้ดูฮะ เนี่ย หัวใจก็จะแตกสลาย ก็จะเสีย1 life นะครับผม ซึ่งมันจะมีหัวใจถึงอันสุดท้ายด้วยนะ เดี๋ยวอันสุดท้ายเดี๋ยวมันคืออะไร เดี๋ยวตอนมันออกมาเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงครับ มันคือ bonus point ครับ เกมก็เล่นแบบนี้ฮะ ตัวศัตรู เอ้ย ไม่ตัวศัตรู ตัวข้างขวาครับผม แฮปปี้เนาะ ถ้าไม่ผิด ก็จะส่งตัวของหัวใจให้เราเรื่อยๆนะครับ เรียกว่าเล่นง่ายนะครับผม น่ารักเพลินๆนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย นี่ฮะ มาแล้ว มาแล้ว เอาไม่ทัน ทันไหม อันนี้ กดตรงนี้ครับ แล้วได้รับโบนัสคะแนน 300 คะแนนนะฮะ ไอ้ตะกี้ที่มันเด้งขึ้นมาตะกี้เหมือนถึงว่าประมาณว่าผ่านเคลียร์ stage อะ 300 point แล้วมันจะได้รายละเอียดขึ้นมาเรื่องของ speed ที่เร็วขึ้น ตัวน้องเขาจะปล่อยกระสุนหัวใจเร็วขึ้นครับ นี่เป็นโบนัสฮะ 300 คะแนน คือถ้าโบนัสมาต้องรีบไปเก็บนะ จะได้ครบ10,000 คะแนนเร็วๆนะครับ เกมก็จะวนแบบนี้ครับ ไม่มีช่วงคั่นกลางเวลาเท่าไหร่ มันไม่เหมือนตะกี้ที่มี stage เนาะ วนไปเรื่อยๆ มี stage พักเป็นช่วงๆ ใช่ อันนี้ไม่มีครับ เรียกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างใช้สมาธิสติพอสมควรในการมองตรงนี้นะครับ ต่อไปไปดูโหมดยากดีกว่า ภาคที่แล้วมีโหมดยากใช่ไหมไปที่โหมด1ใช่ไหมอันนี้เป็นโหมด2ครับแล้วกด A 7ครั้งครับ1 2 3 4 5 6 7และ Enter ครับ นี่ เข้าโหมด Secret ได้เหมือนกันพูดง่ายคือถ้าเกิดผมได้แต่เกมตัวเนี้ย แล้วไม่มีคู่มือเกมภาคแรกมานะผมก็เข้าโหมดนี้ไม่ได้ครับ เห็นไหมฮะเห็นความเร็วเข้าสิครับ คือ God Speed Love มากครับผมบอกเลย คือคนบอกว่าเฮ้ยไม่เคยเล่นเกมนี้เนี่ยมาเล่นโหมดนี้เลยได้ไหมได้ครับมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าด่านหลังๆนี่คือโอ้โห เครียดเลยนะครับยากมากพอสมควรแต่ว่าถ้าเทียบกัน2อันแล้วนะ ตัวที่ยากกว่าคือภาคนู้นนะครับ Splash Star เนี่ยก็ยากกว่านะครับ Max Hard ผมว่าไม่ได้ยากมาก มันจะมีช่วงกระตุกเงี้ยนิดนึงเท่านั้นเองที่แบบอ้าวเนี่ยกระตุกแล้วมันบางทีมันกดปุ่มมันค้างเลยไป ตอนเวลามันมีขั้นนะครับทำให้เราพลาดได้นิดนึงนะครับผมแต่ว่าโดยหลักการแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรมากครับผมเนี่ยฮะพันแต้มก็จะเร็วมากเลยนะเห็นไหมแป๊บเดียวพันกว่าแต้มแล้วถ้าเกิดเทียบเวลาในการเล่นเท่าๆกันนะ เกมนี้เล่นเร็วกว่าเยอะเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Pretty Cure นะครับผมถ้าใครชอบการ์ตูนเรื่องนี้แล้วอยากได้ของสะสมนะผมก็แนะนำนะมันน่ารักมากนะครับผมแล้วก็ ไม่ได้ง่ายนะครับ คือบางคนบอกว่าเฮ้ยเกมง่ายไปง่ายนู่นนี่โน่น เนี่ยตรงนี้แหละที่กระตุกเนี่ย ช้าลงมานิดนึงฮะ บอกเลยไม่ง่ายนะครับเอากดโบนัสเลย เกมนี้ไม่ง่ายนะครับเห็นอย่างนี้นะหลังๆนี่คือกระสุนมาเป็นแบบ ดันมาคูเลยครับผมมาเป็นฝนเลยอ่ะคือ ไม่รู้จะหลบเลี่ยงยังไงเลยครับโหดจัด เดี๋ยวผมเล่นให้จบดูแล้วกันนะเผื่อจะเล่นจบได้ เนี่ยกระตุกแบบนี้แหละที่น่ากลัว คือมันเวลามันแบบมีปุ๊บเนี่ยแล้วมันก็จะแบบมีการกระตุกนิดนึงนะครับ มันทำให้เรามีโอกาสพลาดเนี่ย แต่บอกเลยว่า สายเกมเมอร์ถูกใจครับเพราะมันยากจริงฮะ เนี่ยน้องพ่นกระสุนหัวใจมาไม่ยั้งเลยครับ คือถ้าเรากดโบนัสทันก็จะยิ่งให้เกมจบเร็วขึ้นนะ300มันก็ช่วยได้เยอะนะครับเหมือนย่นระยะเวลาได้10อันเลยอะ แต่อย่างที่บอกครับกระสุนมันจะมาแบบ มืดฟ้ามัวดินเนี่ยก็อย่างเงี้ยอันตรายอันตราย พอมันกระตุกปุ๊บไม่รู้ว่าปุ่มกดมัน activate ตอนไหนพอเรากดรัวๆมากไปมันก็จะเลยครับ มาแล้วฮะ ฝนมาแล้วครับ ยังดีที่มันไม่แบบมีแซงจังหวะกันมากนะ คือยังอยู่ในขอบเขตเกมเรโทรที่ พอไหวนะครับผมไม่ได้ยากแบบขนาดที่แบบโอ้ไม่ไหวแล้วทำไม่ได้ 5,000 แล้วครับ เร็วไหมฮะ เร็วมากครับผมในเวลา3 นาทีฮะแป๊บเดียวจะหมื่นแล้วครับ อุ้ยเนี่ยกระตุก โชคดีกระตุกตรงนี้เพราะว่าบนสุดมันมีอันเดียวฮะ โอ้เร็วมาก เนี่ยฮะ กระตุกแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ดุดันไม่เกรงใจใคร อือหือ อือหือ ทันไหม ไม่ทันครับเนี่ยฮะ โล่งมากครับ จะตายแล้วครับ เฮ้ยเผื่อไม่ผ่านเนี่ย 6,300 เนี่ย เมเปิล อือหือ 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 มารัวจัดเห็นไหมครับ บอกแล้วว่ามันดุดันไม่เกรงใจใคร ล็อตหน้าก็จบแล้วเนี่ย มากระสุนอย่างนี้นะครับผม เนี่ยอย่างเงี้ยมาละ โอ้เนี่ยแหละ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละตอนกระตุกนะครับ น่ากลัวมาก แล้วเราก็จะแพ้ครับ ผมมาไม่ถนัดเลยตอนที่มันกระตุกแล้วเราไม่รู้ว่ามันจะกดได้ตอนไหนไง และกระสุนหัวใจก็วิ่งมาเร็วมากครับผม ส่วนใหญ่จะแพ้ตรงนี้แหละ อย่ามากระตุกตรงตำแหน่งที่แบบอันตรายเลยดีกว่านะครับ อย่างเงี้ยกระตุกตรงนี้ปลอดภัย อ้าวเฮ้ยไม่ทัน แพ้ โอ้โห ประมาณนี้ครับ ก็ จบไปแล้วครับกับการรีวิวนะครับผมตัวของ เกมนะครับให้ดูนะครับ ก็จบแล้วครับ ได้ 90% นะ หัวใจไม่เต็ม 100% เพราะว่าเราแพ้ก่อน ถ้าเต็มหัวใจตรงนี้เต็ม 100% ครับจะสวยงาม มามับปุ๊บปุ๊บ นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็จบไปแล้วครับกับ รีวิวเกมกด Pretty Cure นะครับผมก็สนุกมากนะสำหรับผมนะ คือ มันน่ารักแล้วมันก็เล่นไม่ยากมาก แต่ว่ามีความท้าทายอยู่นะครับผมแล้วก็เรื่องนวัตกรรมด้วยนวัตกรรมตัวนี้น่าสนใจดีคือเราส่องตรงนี้ไม่เห็นแต่ข้อมูลแสดงผลตรงนี้นะ แต่สะท้อนกระจกเพื่อให้เราเล่นได้นะก็เป็นแนวแปลกๆดี อาจจะสะท้อนในเรื่องของไอเดียอะไรบางอย่างก็ได้นะครับ ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ในยุคนั้น อาจจะเป็นแบบ LED หรืออะไรพวกนี้นะครับผมสำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรนะครับก็ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ